ครับสวัสดีครับวันนี้ปลามาแอล กาด ตลาดสดประชารัฐกทบเนี่ยกองทุนบ้านหล่ายงาวเนอะเดี๋ยวพอทางไหนมันมีอย่างพองเด้อโอ้โห ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ยนี่เนี่ยขายของสปะนะเนี่ยร้านนี่นะอ๋อเท่าแก่แล้ว มีของกูยางเนอะนี่นะเนาะ เออพอบอกกล้าเรานาแดงนั่นเนอะวันนี้นะ
ยังยังยัง
ยังมาแดงเลยครับเนาะมีของ เปิ้นเมียงเขานะครับกูยางเนี่ยบอกว่าอย่าง ตั้งต่อผักไผ่ใบหอมไปจนถึงของจอมของดองมีมัดอันนี้ร้านเนี่ยร้านแรกเลย อันนี้ร้านแม่นี่เพิ่งขายของได้เลยนี่น้ำมันหมูเนาะ น้ำมันหมูถุงเท่าไหร่นี่ โอ้น้ำมันหมูสามสิบห้าเนาะมะม่วงก็มีเป็นถุงเนาะน้ำพริกป่นเนาะเปิ้นขายข้าวเหนียวด้วยนะนี่นะนี่เจ้าประจำนี่เนอะแม่เปิ้นกับเขาเปิ้นเนี่ยล้ำนะนี่นะนี่ <laughs> เอาเลยครับมาพอน้องเพชรนะครับเนอะ โอ้โหดอก
ใจมาเมาไก่เมืองเนอะ
เด้อครับร้านนี้เนาะอันนี้ของผลไม้อ๋อลำไยนะครับโลละสามสิบบาทมะนาว ก็มีมะแตงก็มีเนอะนี่นะครับเด้อ นี่ไข่นะไข่เป็ดไข่ไก่นะครับแพ็คเป็นถุงสี่สิบห้า นี่ไข่เป็ดหกสิบบาท นอเผา ไก่เมียงนะครับเนอะโอ้มีกุยาง นี่ผลไม้นี่นี่ลิ้นจี ลิ้นจีพันธุ์อะไรลูก พันธุ์จักรพรรดิเอา กับอันนี้โลละห้าสิบบาทเงาะกับมีนะครับเงาะของอำเภอเวียงแก่นนะครับบัญชีสั่งจากที่ไหนนะนี่นะ นี่ครับของกินหมดโอ้นี่ของแห้งเนาะ เอ่อมีกุยางเด้อนี่นะครับตลาด ประชารัฐรายงาพริกแห้งหอม ของกุยางแล้วโอ้ไม่กล้ากินข้าวละ <laughs> โอ้มีผักระบากหลักไม้เนอะขออนุญาตนะแม่กล้านี่เนี่ยในเท่าแก่นี่นะเป็นขายนี่ประจำเนอะกาดลายงาว กาด ของทุนหมู่บ้านนะครับบ้านลายงาวเนี่ยนี่นะโอ้ของนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ยมาที่ตลาดนี่ได้ได้ของถูกๆแบบนี้นะโอ้ผลระบากละไม้ตามฤดูกาลนะครับเด้อ ของจำของน้องพริกแห้งมีหมดอันนี้ครับเนี่ยจะให้พอเด้อเอา มีละ อันนี้ปอกก้าอันนี้ปอกก้าปัจเจเมก้าเนี่ยนี่ปอกก้านะครับเด้อกาดลายเหงาเนาะ ครับมีกุยางนะครับเด้อมาจับใจใจสอยได้นะครับเด้อ เปิดมีของขาย ถึงวันนะครับบ่มีวันหยุดนะครับแม่เนาะอันนี้กับปัจจุนี่ประจำนี่นะเนาะแม่เด้อ เอออายุเท่าไหร่ก็ที่ว่านั่นน่ะ ฮะ โลเจ็ดสิบปลายละถ้าอยู่บ้านก็งอมเนาะ กับโอ้ หมดละเนาะ เนาะบัดเดี๋ยวนี้สแกนหมดอ่ะนี่เนาะ อ๋ออันนี้นี่ขายกบขายเขียดอันนี้ไปได้ขายปุ้นนอนประจำเนาะ เงิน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 เข้า เงินเข้ากระเป๋าตลอดเวลาเนาะ
นั่นน่ะนั่นนะ
เออ จะข้านก็มีฮะ เอาโตพอนี้เหรอหลายเพศอันนี้ของ เนี่ยของอันนี้เนี่ยกูอย่างเนาะ <laughs> นี่ถุงตัวไหนนี่ครับ
มีหกสิบและสี่สิบเจ้าอันเป็นแข่งเป็นสาวห้าอันเป็นกองกอง้ละร้อยสิบเจ้า
มีหกสิบ โอ อันนี้ก็ นี่นะมาบริการแม่ก้านี่ได้เนี่ยมาขายขายทุกวันเนาะ
เจ้า
ขายทุกวันเนอะมาบริการเนี่ยนี่แหละครับเดี๋ยวมาพอ จิ้นหมูก็มีนะครับนะจิ้นหมูก็มีนะแม่ก้านะ <laughs> ดีครับมาดูเนอะกาประชารัฐ รายการนะอันนี้ล่ะ หัวจำแล้วเมียเก็บสตางค์เลยนะป่าดินตัวสดๆเลยนะจี้เอาได้เลยนะครับจะเอาราคาขนาดไหนเนาะ เออ นี่เจ้าเนี่ยมันอยู่ตรงกันข้ามนะมันไม่จะพิษกันนะ <laughs> อันนี้ก็ปากก้าเขานี่อยู่คนเดียวเนี่ยอารมณ์ดีเนี่ยขายป่าดินอยู่ตลอดเนาะเออมาอุดหนุนเนอะครับ เออ นะครับ เอาล่ะ ถ้าพอแกชำนาญนะนี่นะครับเออเอามันมันเนอะ ครับ ฟังเพลงตัวเองอันนี้อันนี้เนื้อควายเนอะนะนอเนื้อควายไข่มอนอเมริกาเนาะอารมณ์ดีเออ ควายกับหมูอยู่ใกล้กันนะครับตอนนี้นะปอกก้าเนอะจะได้ปอเลี้ยง ขายมอนเนาะโอ้ ขายที่ประจำนะครับเนอะครับเอา นี่ละโอ้ขายของ มีกุยางนะครับเนอะกาดประชารัฐ ลายเหงานะครับเนอะเอาไปอีกก่อนนะครับสวัสดีครับ